สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศซื้อขายงัวควายนะครับพี่น้องอยู่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ประจำเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พี่น้องเมืองบรรยากาศส่วนงัวส่วนควายมื้อนี้หนาแน่นเอียดเลยครับพี่น้อง แล้วก็ส่วนควายก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับพี่น้องส่วนควายก็อีกฝั่งหนึ่งครับแต่ว่าก็ เต็มพื้นที่ครับพี่น้องบรรยากาศก็เริ่มคึกคักครับห่างเวียดห่างไทยหรือแม้แต่ห่างทางภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ลงไปโซนภาคใต้แถวเพชรบุรีประจวบนี่ก็มาเหมือนเดิมครับเอาลงใต้ก็มีครับพี่น้องบรรยากาศซื้อขายคึกคักครับ ตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันพุธนะครับ ซื้อขายทุกวันพุธนะครับมีทั้งวัวทั้งควายควายกับยูโซนนั่นนะครับ นี่ครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ้งนี่ห่างเวียดเต็มเลยครับพี่น้องนี่ห่างเวียดกำลังมาตองวัวต่อควายครับนี่บรรยากาศการซื้อการขาย เพราะว่านัดนี้งัวอาจจะยังบ่ทั้งเต็มพื้นที่นะครับพี่น้องงัวน่าจะเข้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับควายก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ บรรยากาศซื้อขายคึกคักเหมือนเดิมครับพี่น้อง แต่ว่าเสียเวลาครับเดี๋ยวไปลงไปสำรวจกันได้เลยครับ สำรวจเบื้องต้นนะครับพี่น้องงัวอ้วนควายอ้วนก็ยังอันดับหนึ่งคือเก่าพี่น้องก็ยังขายดีนะครับพี่น้องนี่ตัวใดที่ติดหูตี ขีดสีตีเบอร์ติดหูเนี่ยคือขายกันเรียบร้อยพี่น้องห่างเบียดห่างไทยเต็มพื้นที่เลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงไปข้างล่าง มาเบิ่งราคา โอ้มาเบิ่งราคางัวผูครับพี่น้องมาเบิ่งราคางัวผู ตัวนี้ห้องเท่าไหร่เนาะครับนี่ ตัวนี้ห้องบาทนะ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าเนาะเป็นงัวพอพันเนาะไปคุ้มฝูงได้เลยเนาะ
ครับผม
สี่หมื่นห้าพันบาทงัวมาแต่ใส่ครับ
มามาจากเมืองกาฬสินธุ์ครับ
เกษตรเกษตรวิ
เมืองกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เนาะกาฬสินธุ์นี่งัวงามหลายเด้อครับพี่น้องเทิงงัวงามควายงามหลายได้มาตัวเดียวบ่
ตัวเดียวครับ
ได้มาตัวเดียวสี่หมื่นห้าพี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งราคางัว ผูนะครับงัวผูสี่หมื่นห้า ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
สามสามสามสี่ครับผม
สามสาม
สามสี่
สามสี่เนาะห้อยยังครับ
หนึ่งครับผม
ห้อยเหน่งเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องสี่หมื่นห้าพันบาทครับ โอ้เวียดนามกำลังมาต่อแม่ใหญ่ครับ
ยังไรก็ไอ้เดี๋ยวบัดนี้ดิ
<laughs> ขายแล้วติพ่อ
ยังไรก็ไอ้
ขายแล้วบ่ตัวใหญ่ๆสิ
ยังบ่ขายอยู่บ่เนี่ยไอ้ผมสี่หมื่นหนึ่ง
ทอด เพิ่นให้สี่หมื่น
ครับ
พ่อสิเอาตัวไหนอ่ะ
พอจะอัดสี่หมื่นสามพัน
โอ้ว่าขาดกันบ่หลายยับใส่กัน
นับจากกันแล้วแต่ว่าคนบน
ในห่างในห่างให้สี่หมื่นนะครับพี่น้อง
ถอยหน้าถอยหลังอยู่นี่
พอเพิ่นสิเอาสี่หมื่นสามครับ เอาสี่หมื่นห้าร้อยบาทนี้ยับมาใส่กันแล้ววันนี้เอา
ให้ว่าอยู่นี่
<laughs> เออในห่างให้สี่หมื่นนะครับอ่าพอเราเสียวสี่หมื่นสามพันบาทครับพี่น้องตัวนี้อ่ะเป็นแม่ไซส์ใหญ่ครับ สูงประมาณร้อย โอ้เมื่อไรเจ็ดสิบคนตี
หอยบ่ลอย
<laughs> ร้อยเจ็ดสิบกว่าหมดแล้วพี่น้องอ่า
สามเส้น
อ่า พี่น้องนี่นายห่างกำลังมามุ่งกันพี่น้องของใหญ่ครับพี่น้อง
ผมลอย
เจ้านายห่าง มามุ่งงัวใหญ่ตัวนี้เลยพี่น้อง
หยุดที่ได้หารไปแล้วเนาะ
พอเราเสียวสี่หมื่นสามนะ อันนี้ขายกันเรียบร้อยครับ ขายกันเจ้าบาทตัวนี้ครับผม
เฮ้ยได้
<laughs> ขายกันแล้วครับเจ้าบาทพ่อตัวเนี้ย ขายกันเจ้าบาทครับตัวนี้ อ๋ออ๋อผมมารู้เพื่อนเอาเป็นไรซื้อครับพี่น้องเอาผมมาเห็นของโอ้ ลบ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 อ่าอ่ามันหลดถอยเข้ามาป้าดง่วงงาม เอามาใส่ใกล้ๆกันนี่นี่ มันคือง่วงงามคูแท้ พี่น้องผู้ใดอยากได้สายสายกัดสายซาลูลี่ ป้าสีขาวสีดำตัวสองตัวนี้ไหมคืองามกันแต่ครับพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นเคยมีลูกครับพ่อเจ้าบาทพ่อตัวนี้ สามสามครับเป็นแม่หัวโลนซาลูลี่เงี้ยวๆพี่น้อง ผมว่ามันมันน่าจะมาจากฟาร์มใหญ่แหละตัวนี้ โอ้มาแต่ใส่พ่อนี่เปียตัวหนึ่งอ่ะ โอ้มีแต่ตัวงามแท้ แพ็คคู่ได้เลยนี่
แพ็คกูไหนเลย
เพื่อนพี่น้องมันฉีดเพิ่นเพิ่นเพิ่นตีเบอร์มาอย่างดีครับสามหมื่นสามพ่อฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่
ห้าสองสี่สาม
อ่าสองสี่สาม
ก็จะได้ถ้าอันนี้แล้วเนาะ
เวียดนามให้เจ้าบาทแล้วพ่อเนี่ย เศร้าหาโอ้ห้องสามหมื่นสามเวียดนามให้เศร้าหาตัวเนี้ยตัวเนี้ยผมมักตัวนี้แห้ง ผมมักตัวนี้ มักมักคู่จูงนะ <laughs> ป้าดยาวปานรถไฟพี่น้องเป็นแม่สาววะ แม่สาววะเนี่ย สายเขาเป็นสายยังสายยังกัดบ่
กัดกัด
กัดกัด เจ้าบาทก่อนตัวนี้ สามหมื่นสี่พี่น้องสายเองกัดสามหมื่นสี่ ตัวยาวยาวพี่น้องคือผู้ใดเล่นสายลอยพัฒนาแองกัดนะครับพี่น้องหรือเนี่ย มันยาวพี่น้องสองตัวนี้
ประกาศวิทยุเจ้าโยเห็นมั้
โอ้แผกคูเลยครับพี่น้องแผกคูเลย
เจ้าไปประกาศนี่เขาประกาศ
คอยบอกเขาประกาศคอยบอกประกาศ
สามหมื่นสี่ ตัวนี้สามหมื่นสามนะครับ บ่ได้มาน้ำกันเนาะ มาน้ำกันบ่นี่มาน้ำกันเอาเบอร์โทรเบอร์เดียวกันแหละพี่น้องไปอยากได้ยกคู่กับราคาพิเศษเลยแต่ว่าตัวนี้เป็นสาว โอ้สาวซิ่งซิ่งเลยพี่น้องบ่เคยผ่านมือชาย
ก็เอาอยู่นี่ดิ
ฮะ
ก็เอาอยู่นี่พ่อมือนี้ต้องการเงินแล้วต้องขาย
<laughs> มือนี้ต้องการด่วน อ่ะก็แล้วมาต่อครับพี่น้อง
เขาจะหาพัน
อืมอ่ะพี่น้องเบิ่ง ของงามของงามเวียดนามกำลังมาเบิ่งแล้วพี่น้องนี่ นี่เวียดนามนะครับพี่น้องนี่ เวียดนามนี่คือสเปคของเวียดนามเลยแหละพี่น้องนี่ร้อยนี่พวกซาโลลี่พวกแองกัสเนี่ย อ่ะเสี่ยวสามหมื่นสี่พันแล้ว
ซื้อห้าพันแล้วเนี่ย
สุดๆเท่าไหร่เพิ่นว่า เพิ่นให้เท่าไหร่
รุดเลยดิ ซื้อห้าพันอ่ะ
อ่าโอ้เวียดนามให้สามสาม
คู่นี้เท่าไหร่
ขายไปตัวนี้ขายไป ขายจังหวัดพ่อ ตัวผู้ขายไป โอ้จังหวัดแล้วครับเนี่ย ขายไปแล้วพี่น้องแม่ลูกโอ้แม่ลูก ขายจังหวัดพ่อแม่ลูก สี่หมื่นกว่าแม่ลูกผู้สี่หมื่นกว่าขายเรียบร้อยครับพี่น้องตัวผู้ล้อรอครับพี่น้องของพอฮอ แต่ว่าโคมนี่เวียดนามก็ยังบ่ทั้งหนีนะครับพี่น้องนี่กำลังต่อ ฮะนี่นะครับบรรยากาศการซื้อการขายครับ นี่หางเวียดได้กี่ตัวแล้วครับวันนี้
มันนี้อ่ะ
ครับซื้อกี่ตัวห้าตัวสิบห้าตัวอ่าหางเวียดได้สิบห้าตัว
ฝ่าโต
เนี่ยครับโซนนี้เป็นรถนายห้างของภาคกลางของแถวสุพรรณบุรีประจวบเพชรบุรีนะครับพี่น้องนี่แถวภาคกลางภาคเหนือ นี่ นี่ครับ โอ้เป็นตาแสบแท้ <laughs> เอามันๆครับมันๆอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งโซนงัวแล้วก็แวะมาเบิ่งโซนควายครับเป็นยังไง นี่แหละครับ โซนควายก็มื้อนี้เบิ่งเบิ่งว่าควายงามสิเข้าบ่นะครับพี่น้อง โอ้กำลังมาเบิ่ง โอ้มา มารอคือเจ้าของเนี่ยตัวนี้ไหม รอคือเจ้าของเนี่ย ลูกไผนี่ เงินอุทัยจักจักเดือนเหรอ ฮะ เจ็ดเดือนมาบาดเขาสิบสิบสิบอะไรก็ สิบเดือนเนาะ โอ้หน้าเขามันคืองามแต่ ว่าน่ะพี่น้องเขาคือกลางดีแท้ สูงร้อยเท่าไหร่ครับวัดไป บ่ถึงวัดเลยเนาะราคาเหรอครับ ฮะ สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องถ้าอยากเงินอุทัยอ่ะพี่น้องไปอยากได้เป็นพอพันพอคุ้มฝูง สองหมื่นเจ็ดพันบาทฝากเบอร์โทร ศูนย์หกสี่
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
แปดห้าสี่สอง
แปดห้าสี่สองเนาะห้อยยังครับ ห้อยเกมเนาะ สวัสดีครับผมมาเนาะพ่อมันวะ
ขายเบิดตั้งแต่ลงรถพุ่นละอ้าย้
โอ ขายเบิดตั้งแต่ลงรถ
แม่น
จักโต
สามตัว
สามโตอ้วนๆเต่งเรื่องไหนงัวหรือเปล่า
ครับอ้วนน่ะ
โอ้ขายเรียบร้อย
เดี๋ยวนี้ ขายกล้วยอ้วนงูขายงัวอ้วน
อืมขายงัวอ้วนขายง่ายเนาะ
แม่น
ครับผมไปแล้วครับพี่น้อง
คันคันจ้อยนี่ว่าซั่นไปยืนเฝ้าอยู่
กันจ้อยนี่ขายยากเนี่ยพี่น้องเป็นธรรมดาแต่ว่ากันอ้วนกันงามมันก็ขายง่ายครับพี่น้องโอ้พี่น้องเบิ่ง เพี่ยกำลังลงรถก็มีพี่น้องห่างเวียดกำลังล่อต่อนี่กำลังนี่ก็ห่างเวียดด้วยกัน นี่ครับสวัสดีครับผมหมานบ่ครับ
ขอสามร้อยได้ไหมนี่
<laughs> อ่ะนี่กำลังต่อรองราคากัน ว่านะ ห่างเวียดกำลังมาต่อได้พี่น้องมึง ขายยังไงแล้วพ่อเนี่ย เออสองกว่าพี่น้องรักสองกว่างัวครับนี่คือนี่โซนของเวียดนามพี่น้องเวียดนามจะเน้นควายหลายครับขายกันเรียบร้อยครับจูงไปเรียบร้อยครับพี่น้องเวียดนามจูงไปเลย จูงเองเลยดิ <laughs> จูงไปเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้นี่ครับนี่นายห่างเป็น ได้กี่ตัวแล้วเท่าแกได้กี่ตัวแล้วครับวันนี้
เจ้าหาตัว
สิบห้าตัวเหมือนกันอ่านี่ตัวนี้ได้สิบห้าตัวครับ มาอย่างมาออกมาเบิ่งโซนควายงามพี่น้องมื้อนี้หลายตัวอยู่เด้อครับพี่น้องเมื่อเบิ่งตัวนี้ครับที่เด็ดเลย ครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องโอ้ยลูกแม่ตัวอ่อนลูกเพิ่นแม่สูงร้อยเท่าไหร่แม่มัน แม่สูงร้อยสี่สิบแปดครับลูกสาวลูกสาวจักเดือน สิบเอ็ดเดือน แม่ทับแล้วเนาะ แม่ทับแล้วครับพี่น้องซื้อสองรุ่นสามเมืองลูกสาวแม่พี่น้องสะออนลูกสาวกันสิบเอ็ดเดือน โอ้ เอาราคาละครับ แปดหมื่นห้าครับพี่น้องตะกี้ห้าแสนวายูนะครับพี่น้องโคมนี่บอกเลยครับอ่ะไปได้อยากได้ที่เด็ดครับโคมนี่ครับเบิ้งแม่กับอ้างดีสูงเกือบร้อยห้าสิบ ลูกลูกโตที่ไหนครับ ลูกตัวที่สองเนาะอ่ะพี่น้องมีคนมากำลังมาเบิ้งแล้วครับพี่น้อง ประกันกินนมเลย บ่กินนมเอามาคืนครับพี่น้องเนี่ยเอา อ่ะให้ฟรีบ่กินนมให้ฟรีแปดหมื่นห้า <laughs> เวียดนามมาจ่องเยอะน้องจ่องแม่มัน โอ้งามเลยพี่น้องโอ้ผมกับมักอยู่เลยครับพี่น้องครบนี่ ตะกี้นะพี่น้องห้าแสนนี่แย่งกันนะครับครบนี่ แปดหมื่นห้าพัน ยังต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผมต่อเลยครับ
ผู้สาวต่อยังในรถหลาย
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดเนาะ
ครับผม
ของหอยเอกครับพี่น้องโอ้ที่เด็ดเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งฟังนี่มาเบิ่งฟังนี่ครับพี่น้อง นี่โอ้ อ่ะอย่ามาโซนนี่ครับพี่น้องมาเบิ่งราคาควายงามอีกจังแม่ โอ้สวัสดีครับเป็นแม่สาวป่ะเนี่ย แม่ท้องพ่อมท้องแรกบ่หรือท้องสอง
ที่สอง
อ่าสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่ห้าท้องจักเดือนแล้ว
ต้องหกเดือนครับ
ท้องหกเดือนพอได้
บิ๊กบุรีรัมย์ครับ
บิ๊กบุรีรัมย์พี่น้องอ่าสูงร้อยสี่ห้าท้องหก
โตเพื่อนนี่เป็นลูกล้านหาแสนครับ
ลูกเพิ่นเป็นละเอ่อแม่มันเป็นลูกล้านห้าแสนอ่าในท้องคือบิ๊กบุรีรัมย์หกเดือน
ตรวจท้องเรียบร้อย
สูงร้อยสี่ห้าตัวท้องอัลตราซาว ราคาราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดเนาะอ่ะเปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดครับพี่น้องราคาอ่า ควายงามพี่น้องสูงร้อยสี่ห้านะครับเป็นสาวเอ้ยเป็นท้องสอง ครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาทโอ้ตะกี้ก็แสนกว่าแล้วครับพี่น้องเอาแย่งกันซื้อแสนกว่าแย่งกันซื้อครับพี่น้องอันนี้ก็ราคาบ่เกินเหนือหลายครับพี่น้องต่อเอา ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
สี่ห้าห้าเจ็ดครับ
สี่ห้าห้าเจ็ดเอามันมีอีกตัวหนึ่งว่าไม่ติดนี่ นี่วะนี่พี่น้องเอาผมแนะนำที่เด็ดเลยครับพี่น้องสำหรับคนที่อยากได้ ของแปลกครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับพี่น้องเอานี่ เอาไล่แฟนซี
แฟนซีครับ
ไล่ด่างเนาะ โอ
ดังแท้ๆ
้ โอ้ตะกี้ตะกล้วยกล้วยด่างนี่ก็แพงเลย
ครับผม
อันนี้ควายด่างครับพี่น้องเอา โอ้เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งหน้าตาเพิ่น เป็นลูกไผแล้วนี่
เพิ่นเป็นลูกเพชรลำโขงครับ
ลูกสาวเพชรลำโขง
ครับ
แต่ว่าเป็นลูกเผือกเนาะ
บอครับเป็นแม่ดำชนดำครับ
แม่ดำกับดำแต่ว่าออกลูกเป็นเผือก
ครับ ออกเป็นเผือกแม่เพิ่นกั้บแม่แม่เพิ่นก็เป็นเพชรอุดรบ้านเฮานี่แหละ
โอ แม่มันเป็นอุดร
ครับ
จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ไว้ที่เขาปีแล้วครับ
จะเข้าปีเนาะ ครับพี่น้องเมืองโอ้ผมกับหอตะเห็นนี่แหละครับพี่น้องเมือง สายตางครับพี่น้อง โอ้สมัย กล้วยดังแพงๆเนาะ <laughs> เอามาชนกันก็สิคักเนาะ
เขาเขาเขากันพอดีนะครับ
ราคาเท่าไหร่ล่ะบัดนี้
เปิดไปเจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะพี่น้องเอา
อันนี้เปิดราคาหายากครับ
อ่ามันคือของหายากพี่น้องเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท
แต่ว่าคาโทรมากับต่ออะไรเครับ
สายประกวดได้เนาะ
ประกวดได้ครับยางแฟนซีเลย
เออพี่น้องสายประกวดไล่แฟนซีสายหายากพี่น้องหนึ่งเดียวในโลกครับเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
สี่ห้าห้าเจ็ดครับ
สี่ห้าห้าเจ็ดเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาสองตัวเลยพี่น้องเจ็ดหมื่นเจ็ดกับสี่หมื่นห้าครับพี่น้องเมืองคมนี่ ที่เด็ดเลย อ่ะขอบคุณครับผม อ่ะนี่นะครับ
เดี๋ยวกำไรมันกำไรสามพันแล้วเอามาเอา
ของพ่อหมู
วาดรวม
พ่อหมูสวัสดีครับพ่อได้ตัวไหนมาพ่อ
ครับผม ได้ตัวนี้แล้วร้อยห้าสิบนี่
แม่สาวดิ
แม่สาว
โอ้เพิ่นได้ของงามมาโอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นได้ของงามมาพี่น้องเป็นควายแม่สาว
ได้สองร้อยมันเครื่องโตมา
สูงร้อยเท่าไหร่ก็
มันเครื่องโตมาบ่ได้ฮะบ่ได้ตัวได้เตือนดอกน้ำ
สูง บ่ได้ตรวจออกไปไป
เขาเป็นมักซื้อแม่แม่สาวเขาบ่ได้ย่านดอกเขาไปขึ้นไปเชิงไม่ไหม
ไม่แต่ราคานี่
มันยังบ่ได้ตัวกันตัวอาจารย์
สูง สูงเท่าไหร่ก็สูงเท่าไหร่ก็
สูงร้อยสี่เก้าห้าสิบพุ่นล่ะ
สูงร้อยสี่สิบเก้าร้อยห้าสิบพี่น้องมึง
แม่นแต่ว่าประกันไว้สี่เก้าไป
ประกันไปสี่เก้าเลย
แม่นกล้วยแก้วคู่เดียว
ป้าพี่น้องมึง เป็นตัวเมนะพี่น้อง
ขายบ่แพงดิ
โอ้มัน เอาห้องไว้เท่าไหร่ปะเนี่ย
ห้องไว้หกหมื่นเนี่ย
ห้องไว้หกหมื่น
แม่น
เอาคือขายถือแท้
ก็ขายถึกแล้วให้พี่น้องไปพัฒนาไปเออตะกี้แกล้านหมดแล้วเป็นในกล้วย
ตะกี้มันเป็นล้านเนี่ย อ่าพี่น้อง มันคืออย่างมันต่ำเตี้ยเนาะแต่ว่าจริงๆมันหนาเนาะ
เอากับเบิ้งเนี่ยไทย เห็นไหม
มันหนาสูงเกือบร้อยห้าสิบพี่น้อง
พอดี
ราคาอยู่ที่หกหมื่น
หกหมื่น ลดได้เล็กน้อย
ลดได้อีก
แม่น
เอาถือว่าที่เด็ดเลยครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากได้ควายสาว
คันบ่ไกลกับรถให้ คันไกลกับรถซอยขับรถไปเล็กน้อยไป
มัก แมนครับผมมักพอได้ใส่เอาเนาะ
ค่ารถออกเองนี่ค่ารถเองบ่ส่งความดิ
โอ้พี่น้องตัวงามนะครับ หกหมื่นบาทต่อได้
มันเข้าว่ามันเปลี่ยนเห็นไหมเนี่ย
อันนี้ดังเดิมเลย
อันนี้พันธุกรรมแบบชัดเจนเลย
กันมันเปลี่ยนเข้านี่
มันไงของมันเองอันนี้
กันมันเปลี่ยนเข้านี่เจ็ดหมื่นเก้า
เมื่อมันบ้านได้อาจารย์เขาก็ลูกพ่อเขาไหม
<laughs> ควายควายบ้านๆเนาะ
แม่น
อ๋อพี่น้องเอางามงามงาม
ลูกพ่อเขามันก็เข้าเห็นไหมเข้าสองสี
เพิ่นน่ะตะเข้ามันกับบ้านๆเลยล่ะครับพี่น้อง
เชือกสามสีเห็นไหมเนี่ยเขียว
เสือกสามสี
ชมพู เออ
<laughs> ฝากเบอร์โทรได้ป่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปดเนาะ
อันโทรบติดกับโทรหาห้อยเอกเลย
ได้ได้ครับผมอ่าพี่น้องที่เด็ดเลยครับพี่น้องหกหมื่นบาทครับควายแม่สาวครับพี่น้อง
หกหมื่นบ่เหมือนได้รุดได้
อนาคตมีร้อยห้าสิบกว่า
ว้ายแขวมันคู่เดียวเนาะฮะบอก
อ่าแขวคู่เดียวพี่น้องเอาอนาคตมีร้อยห้าสิบกว่า
ซื้อช่วงนี้ดีเด้อบริจกกันล้านซื้อเงินหมื่นเนาะ
ตะกี้ สมัยตะกี้จงขึ้นลาดซื้อ
ว้ายหาแสนบ่ขายก็ได้นี่เนาะ
รุ่นนี้ ครับผม ครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมโซนงัวงามตลาดบ้านหันครับยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าไต่โฮมสมสาครับปกติจะเป็นโซนนี้จะเป็นโซนงัวงามพี่น้องแต่ว่าปรากฏว่ามื้อนี้ก็อย่างที่เห็นพี่น้องงัวงามเบิดคักเบิดแน่ครับพี่น้องเมือง โอ้บ่มีร้อยงามเลยพี่น้องมีแต่สมัครแม่ลูกธรรมดาหรือก็ร้อยเนื้อร้อยนั่น เพิ่นสอบถามมันว่ามันหาบ่ได้พี่น้องพ่อค้านายห้อยเพิ่นก็หาบ่ได้คือกันครับตะกองงัวงามหลายนะครับพี่น้องโซนนี้แต่ว่าตอนนี้บ่มีแล้วครับพี่น้องขาดตลาดอย่างหนักเลย นี่เป็นแม่ลูกธรรมดา นี่ครับอืมงัวผู โอ้บ่มีอีหลีครับพี่น้องยางอยู่นี่สามรอบก็บ่เห็นงัวงาม โอ้ขาดขาดขาดแน่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมสิรอเบิ่งเด้อสำหรับผู้ใดที่ อยากได้งัวงามเดี๋ยวสิรออีกจักรอบครับผม บรรยากาศการซื้อการขายครับเวียดนามกับมาต่อครับเก็บตกครับพี่น้องตัวใหญ่ๆตัวอ้วนครับกำลังมาต่อรองราคา งัวควายที่เพิ่นซื้อขายกันแล้วเพิ่นก็จะนี่แหละครับทยอยขนขึ้นแบบนี้แหละครับพี่น้อง อ่านายห่างภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ก็ยังมาครับพี่น้องนายห่างมาเลครับ ในสนามก็กำลังต่อรองราคากัน หมู่ไหนขายกันเรียบร้อยก็เอาขึ้นรถครับพี่น้องนี่ซื้อขายคือคือคัก ครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับพี่น้องเอาทุกอย่างมีขึ้นมีลงแต่ว่าช่วงนี้ก็สัญญาณอาจจะเริ่มค่อยดีขึ้นแล้วพี่น้องงัวควายมันก็สิค่อยเบาบางลงครับ งัวงามก็หายากครับพี่น้อง
เดี๋ยวแป๊บเดียว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทางเงาะผู้หากินหมานครับ สำหรับวันนี้ขอข้าวคำว่าสวัสดีครับ